อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมคนเดิมนะครับ ThoMasGameZ Channel นะครับ มื้อนี้มีจอยเกม ที่ที่ที่สี่หกที่สี่หกห้านะครับ มารีวิว เนาะครับ เป็นจอย จากร้านจอยแพดบอยนะครับ จอยเกมแพดบอยครับ เขาก็สั่งมาเมื่อวานนี้ครับ ถึงมื้อนี้ครับ อ่า ตัวจอยก็อยู่ในกล่องครับก็ จะเอามารีวิวให้เบิ่งครับ นี่ครับรูปทรงกล่องครับ อ่า เสียงรถไปไกลๆตีนครับ นี่ครับ อ่าเขาสิทำการแกะกล่องครับ เขาดึงออกมาครับ อ่า ตัวนี้ผมซื้อในราคา หนึ่งพัน สองร้อยสี่สิบบาทนะครับ รวมค่าส่ง อี เอ็ม เอส แกะยากจัง อ่า นี่คือตัวกล้องครับหรูหราสไตล์ สไตล์ยังครับพอดูครับ อ่า เหตุผลที่ซื้อจอยครับ อ่า มาเล่นเกมครับ ไปลงเบิ่งพิมพ์เบิ่งนะครับ ว่าจอย Android นะครับ เขาก็เล่นบุ้ยม่วนครับ ผมก็มาลองเล่นครับ เกมเบิ่งครับ แต่ว่ามื้อนี้สิบ่ได้ลองนะครับเพราะมารีวิวให้เบิ่งเฉยๆ ครับ อืม แกะก่อนครับ ข้าแต่บอก อ่า ในตัวกล่องครับ อ่า เปิดขึ้นมาจะเจอตัวจอยครับ อ่าสิ่งที่เขาแถมมาให้ก็อ่าตัวจอยมาก่อนครับ นี่ครับตัวจอย นี่ตัวจอยว่างไว้นี่ก่อน ครับ อ่า นี่เป็น ตัวหนีบจอยกับโทรศัพท์นะครับ สามารถปรับได้โดยหมุนตรงนี้ปรับ ให้มันหมุนได้ครับ หมุนได้ครับ แล้วก็ปรับตามองศาที่เรามักครับ อ่า นี่ครับ นำมาต่อเบิ่งครับ นี่ครับ มับเข้าไป อ้าว นี่ครับ สามารถปรับองศาได้ครับ ตามสายตาครับ มักแบบใดปรับแบบนั้น อ่า นี่คือตัวจอยครับ ตัวจอยเขาจะวางไว้ตรงนี้ ต่อไปเด้อต่อไปครับ ต่อไปครับ อ่าจะ มีสาย ชาร์จครับ ให้เสียบกับเอ่อ หม้อไฟบ้านครับ อ่า นี่ นี่ครับ ต่อเข้าไปครับ แล้วก็มันก็ต่อเสียบสายชาร์จอ่ะอ่า มันจะมีรูสายชาร์จ อ่า ขนาดรู ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ อ่า เขาจะแถมไอ้ถุงใส่ถุงซองใส่มาครับนี่ก็รู้สึกว่ามีของอยู่ครับเฮาก็เบิ่งอ่า อ่าในกล่องครับเบิดแล้วครับคู่มือครับ อ่า เมื่อเราทำการเอ่อเบิ่งในซองครับ เขาก็แถมสิ่งที่ผมมักมากมากครับ อ่า นี่คือถุงยางรองเอ่ออนาล็อกนะครับ นี่ครับ สีรุ้งครับ อ่า งามครับ นี่ครับเราสามารถสวมใส่มันได้ครับ อ่าเราก็อย่าสวมใส่ครับ อ่าพอสวมใส่แล้วก็สิเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นตกแต่งจอยเราให้งามสวยขึ้นนะครับ นี่ก็สีดำมันเห็นอันเดียวครับบ่รู้ว่าเขาใส่มาอันเดียวหรือตั้งแถมอันเดียวครับ อ่าเราสิมาเน้นเรื่องจอยครับ อ่ามาบอกกันต่อครับ อ่า จอยตัวนี้สิเป็นตัวท็อปของร้านเพิ่นเลยนะครับ แพงที่สุดเลยครับ ผมมักครับ มันน่าจะดีกว่าหมู่ครับ อ่าเราขอสิแกะอ่า ตัวนี้ออกรีวิวกันชัดๆครับ ทางซ้ายมือก็สิมีปุ่มเอ่อ control นะครับ ปุ่มขึ้นลงซ้ายขวาแล้วก็อนาล็อกสิมาอยู่ตรงนี้ บางรุ่นสิอยู่ตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ แล้วซ้ายขวาแล้วก็มีปุ่ม home ครับ แล้วก็มีปุ่ม select start แล้วก็อนาล็อกขวาครับ ปุ่มนี้สิเป็นแบบเอ่อ Xbox ครับ เป็น A X Y B ครับ แล้วก็โลโก้ของเขาครับ อืม ข้างหลังก็ธรรมดาครับ สวยงาม ข้างเทิงก็ L หนึ่ง R หนึ่ง L R สอง L สอง R ตามสเต็ปเสียมาเล่นไม่สิมาอุ้ยทุยครับอ่าสิมาเล่นเกม Minecraft เล่นได้ทุกเกม แปะทุกเกมเลยครับ ที่มันรองรับครับ ครับก็สามารถซื้อได้ที่ร้านจอยเกมจอยเพชรบอยครับ มีทุกราคา มีทุกแบบครับ ไปสามารถเลือกซื้อได้ครับ ดีดีครับก็มาแนะนำเพื่อนๆที่นี่ครับก็ไปลองซื้อเบิ่งครับ เขาบริการดีดีครับ มือเดียวฮอดครับ ครับ ขอบคุณครับมื้อนี้ สวัสดีครับ